งานนะครับห้างร้านนะครับภาคเอกชนเช่น ห้างโรบินสันนะครับห้าง
บุรี กรรมการและเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ใช้รถใช้ถนน เดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ดำเนินการที่ทำให้สามารถลดปัจจัยเสี่ยง อันเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุผลการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการ ร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางน้ำสงกรานต์จุดเสี่ยง จุดตรวจ จุดสกัดกั้นของชุมชน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้รับมอบสิ่งของจากหน่วยงานที่ได้
ท่าน สื่อมวลชนเอกชน และท่านผู้มีอุปการะคุณ 4 ชั่วโมง และเพื่อให้การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในได้ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้ความสำคัญและดำเนินการ
กองพลทหารราบที่ 9 นะครับจังหวัดทหารบุรีนะครับผมนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคนะครับกาญจนบุรีนะครับ วิทยา นะครับ ขอบพระคุณนะครับเจ้าที่ทุกๆหน่วยนะครับผู้
ทั้งที่ราบลุ่มริมน้ำ และที่ราบเชิงเขา
นะครับที่เราเห็นนี่ก็เป็นห้างสรรพสินค้านะครับบิ๊กซีนะครับวันนี้นะครับ ก็มีบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับผมที่มีแขวงการทางด้วยนะครับขอประทานโทษนะครับไม่ได้
ต้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ขอประทานโทษครับ
ก่อนเกิดดินถล่มมักมี
นะครับ
สีดินบนภูเขา
มูลนิธิเมาไม่ขับนะครับก็มาร่วมด้วยนะครับท่านมาทุกปีนะครับเมาไม่ขับนะครับแสง อู่ทองนะครับแล้วมาผ่านป้อมสหกลับมาจุดเดิมนะครับเส้นทางนะครับ
สำหรับผู้ที่อยู่นอกอาคารควรอยู่